ทุกคนวันนี้เรามาเล่นมินิมูคีเอต้า นั่นแหละ เพชรก่อนแบบ
เราต้องหาเลเวลสักหนึ่งแล้วเราก็ปกติ นี่มันปลาของปลามันก็ช้าอยู่
เห็นนะว่าทำอะไรอยู่อ่ะ เพชรเรียก monster ว่าอะไร
เพราะเขาไม่ต้องการให้เรื่องตอนนี้คือแบบไม่ได้การเรื่อง
ถามว่าเพชรเรียก monster ว่าอะไร
เรียกว่า
เพชรเรียกว่า monster หรือ
ของของ ของ แวกแวกแวก เอ้ย ได้ไปเจอตรงไหนมา เอ้ยเยอะอยู่ตรงนี้เหรอเอ้ยเยอะ
เพชรน้ำท่วมบ้าน
น้ำท่วมบ้านแล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
ก็ต้องว่ายน้ำน้ำท่วมบ้าน ใครเปิดประตูบ้านทิ้งไว้ ไปนอนได้แล้วพี่เพชรเข้าทางนี้ได้ทางนี้ทางนี้พอเห็นไหม เข้าทางนี้ได้ เดินตรงเนี้ย
รู้ว่าทำอะไร
รู้
กินอาหาร โอ้ย
นอนยัง
อืม แล้วที่พี่ฟาร์มให้หมด
นอนก่อนพี่เพชร
อืม ใช่
นอนได้แล้วพี่เพชร
ใส่ที่ ปวด กู
เราจะรับภารกิจก่อน ข้าวโพดโตไวมากพี่เพชรแค่สามวันก็โตไวมาก
เนื้อสัตว์ สัตว์ ต้องการ มาโดนหลังคา
พี่เพชรมาตรงสวนเร็ว
อืม
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ใครขโมยอาหารน้ำพลอยไป
ไม่รู้
ทำไมอยู่ดีพลอยก็ได้แฮม
มันตก
พี่เพชรเนื้อหมูสองชิ้นได้แฮม
เหรอ ไม่รู้
ฝนตกไหม
ไม่ใช่ว่าพี่เขาไป เกาะเธอ
จุดพลุให้หน่อย
ไอตัวบาน
พลุกลางวันกลางคืนอะ
ที่อยู่ที่สุดถ้าเราแล้วไปไม่รู้ไว้อะไร
ไม่มีหรอ
มันก็ดี
เอามาจากไหนอะ
มาถึงอะไร
ห้าหกเจ็ด
หนังไม่หมด ต้องหา
น้องเลมาแล้ว
เอาเอา ยังไม่ไปไหนเลย พอแรกของน้องลีหน่อยน้องลีใช้อะไร
แหมน้องพลอยได้ไหม
ถ้าน้องลีไปไหน แล้วเราไป
นี่น้องเลเห็นไหม
เรียกคุยกับน้องลี มีพี่ถือของหรือเปล่า
เหมือนกันกดไม่ได้เหมือนกัน
เราหยุดตีน้องก่อนหยุดตีก่อน
แต่ไม่ค่อยเห็นแผนที่ตรงเตียงน้องอะ
พี่เห็นเป็นตัว
ฮะ
พี่เห็นเป็นตัว แล้วพี่ก็
อะไร ตรงเนี้ยน้องเลเนี่ยตรงเนี้ย
เราเราเลิกตีน้องก่อน เดี๋ยวเราต้องเอามาม่าเอามาม่าเอามาม่า
น้องพลอยมี
เอาให้น้องเลย โอเคกำลังมา
น้องเอามาม่าไง อุ้ยได้แล้วได้แล้ว
อืมเอาอะไรตายเหมือนเดิม ไปแรกไปเลยมาไทเนียมหรือไม่ก็ปืนก่อนก็ได้
เดี๋ยวน้องพลอยเอาดาวแรกไทเทเนียมก่อนแป๊บนึง
วันนี้ของไม้จะว่าวันที่ไม่มีดาว
ไปเอาไม้ห้องพลอย
ไม่ต้องดาว
ห้องน้องพลอยมีไม้เอามาหมดไหมเนี่ย ขอด้วยขอด้วย
เอามาแลกดาวนะ
อืม
ไม่เจอ
มี หนึ่งสแต็กพอนะ อืม รู้แล้วพี่เพชรตัดไม้มาไว้ทำไม
เอามาแลกของกับน้องเลย
อืม ใช่ไหมคุ้มก็ครั้งนี้ครั้งเดียวนี่แหละ อย่าบังอย่าบัง
ขอไม้เพิ่มมันนิดหนึ่งได้ไหม ต้องเอาขาสับเลย
พี่เพชรน้องเลไม่แลกไม้แล้วน้องเลไม่แลกไม้น้องพลอยจะไปขโมยของพี่เพชรแล้ว ไม่น้องเลไม่แลกไม้แล้วน้องเลไม่แลกไม้น้องเลต้องใช้ผลิตพลังงานการดาว ที่แบบที่มันเอาไว้เผาได้อะสี่สิบสี่อัน สิบสี่อันนะ น้องเลต้องการสิบสี่อัน
สี่สี่อัน
สิบสี่อันเพื่อแลกดาวสิบสี่อันเพื่อแลกดาว
พี่ขอแลกก่อนได้ไหมพอดี สิบสี่
ไม่ดีสามสิบสี่สามสิบสี่
มันเยอะเกินที่ไม่มีหรอก พี่ต้องการเลเวลเดี๋ยวพี่ไปหามาให้ ต้องการแค่เลเวลเดี๋ยวหาให้ แล้วก็ต้องการชุดเกราะเสร็จด้วย ขอชุดเกราะหน่อยมีเปล่า
มีครับ
เกราะแบบกาก
น้องพลอยเอานี้ดีกว่า น้องพลอยเบิกของก่อนนะ เอาไหม มาเอาดิ
แล้วนึง
เอา พี่เพชรช่วยเอาแผ่นไม้มาให้หน่อยดิ ตรงห้องน้องพลอยช่วยเอามาให้หน่อย
แล้วนึง
แผ่นไม้นะ พี่เพชรน้องพลอยครับธนูบาฉลามได้แล้ว
ครับเลย
ขึ้นห้องก่อนดี ดูก่อนว่า
ให้พี่ไปทำอะไรอ่ะ
อุปกรณ์ใช้อะไร
เอาเอา กล่องให้พี่ไปหาของให้ใช่ปะ ใช่ไหม พี่ต้องการ
ใครมีเส้นได้บ้าง
ใครมีหนังว่างต้องการ
น้องพลอยมีหนังสองอันต้องใช้ใช้ครับ
ฉันได้เพราะก็มีตั้งสิบเอ็ดแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม จริงๆด้วย
ถ้าตีบอลบ่อยก็จะมีเส้นได้เยอะ
ค่ะ เออ ใครมีไทเทเนียมสองก้อนไหม
ไฟนั่นพี่มีอยู่
อ๋อ น้องพลอยลืมแล้ว ไทเทเนียมพลอยอยู่อีกกล่องหนึ่ง
ใช่ไทเนียมไฟอยู่
น้องพลอยมีครบไทเทเนียม เฮ้ย น้องพลอยครับประตูธนูปลาฉลาม
แต่ไว้มีกระสุนนะกระสุนที่โรงแรม พี่ครับให้ได้
กระสุนมันทำยังไงอะ ลูกศรทะเลเหรอ
ใช่ลูกศรอะไรไงครับได้ไหม
ไม่ได้ ขอกระสุนหนึ่งอันหน่อยดิ เท่ไหม
เดี๋ยวพี่เขากระสุนไฮโลก่อนนะ
วิน้องพลอยเท่มาก จะบอกให้
เดี๋ยวพี่หยิบของอันหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
อืม ได้ค่ะ
ของก่อนของพี่ต้องใช้ขนนก
ขนนกห้องน้องพลอยก็มี
อ๋อพี่มีอยู่หกอัน
นะ
ขนนกขนนกแบบนกที่แบบมันอยู่ไปอมเราอ่ะ
นกแบบไหนก็ได้
จริงเหรอ
อืม
เอาพี่ยี่สิบนะ
ขอบคุณ
ขอลองขอลองได้ไหม
ขอลองก่อน น้องพลอยเป็นคนครับ ขอลองก่อนหนึ่งนัด ขอลองก่อนนะหนึ่งนัด อยู่ไหนอะ
ยิงใส่ไหน
กล่องไหน
ยิงใส่กล่องอะ
พี่เพชรเอาไว้ในกล่องไหน
อะไร
ใส่ไว้ในกล่องไหน
กระสุนใส่ไว้ในกล่องอะ
กล่องไหนอะ
กล่องอาหารกล่องที่มี มัด แค่ค้าได้แค่ยี่สิบสี่ ก็โขนหมดแล้ว เอาเราไปเลยไป
วิแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
ได้เมทเท่าไหร่
ไม่รู้สิ ต้องยิงใส่เพชรเอาโอเคไหม
เออที่จะตาย
damage เท่าไหร่
ได้เกิดแล้ว
damage เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะเยอะอยู่อ่ะ ก็ มากมากกว่าสามสิบมากกว่าสามสิบ
โยนให้ไปใช้แล้วนะ
เอาเดินออกไปเลย เดินออกไป ออกไปขึ้นไปชั้นสองไป ที่โคตรเยอะ
ห่วงอะไรกันนักกันหนา หาโล่ดีกว่า อืม จะบอกอะไรให้น้องบอยสามารถอะไรนะ ครับ ใครมีไทเทเนียมไหม
ไม่มี
จะเอ๋จะเอ๋
อะไรจะค้าที่เกาะหรือไง
ไม่ใช่ จะคาโปร หันหน้ามาดูดิ นี่เพชรลองโจมตีน้องบอยดิ พี่เพชรลองโจมตีน้องบอย
มันทำอะไรพี่ไม่ได้อะ ทำไมตายอ่ะ เอ้า ฆ่าทำไม
แกล้งกันไปแกล้งกันมาสรุปแล้วตายทั้งคู่
พี่อุตส่าห์หนี อ้า
นั่น
ใครตุ้มตาม
<laughs>
เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวมันก็ระเบิดประตูบ้านแตก
แล้วก็จะเปิดให้มันทำไมล่ะ
มันอยู่หน้าบ้าน
แล้วจะไปหามันทำไม
ก็มันเกิดหน้าบ้านแล้วมันก็เดี๋ยวเข้าบ้านได้จะโถย
โดนแน่
ออกไป โอ้ยคนเราใส่ชุดเกราะเนี่ย
คนกำลังจะนอนเนาะ
พี่ไม่นอนให้หรอกเพราะว่าพอมาแกล้งพี่
อ้าว ยังไม่ได้แกล้งเลย แล้วก็เอาธนูไว้คืนมาด้วย
ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
รอได้
พี่
พี่เพชร
ไม่ใช่ดูพลอยไม่ใช่หรอดูพลอยเหรอ
อืม
ไม่ใช่นะพี่
ธนูปลาฉลามไง
พี่ว่าที่เกาะแล้วก็ขาได้เลยด้วยบอกเลย ทำไมที่เกาะพี่หาย โอเคละ แต่พี่ขอเทสธนูก่อนดี มาพลอยเราไปเทสยิง
ยิงน้องพลอยยิงพลอย
ไม่อะไม่อยากยิงเลย อยากยิง
น้องเล
<laughs> เจ๊ไม่ยิงน้องเลได้ไง พอลองแรกใครเนี่ยดู
น้องไทเทเนียมไม่ได้เพชรไม่พอสามเก้าน้องพลอยมีแค่สามหกเอง
ทำไมอะทำไมพี่ถึงไม่พอ
ก็ไม่มี
อ๋อเบลไม่พอ
อืม
งั้นพี่ test เกียร์ว่าพี่ test ตัวไหนดี ตัวเนี้ย
ยังไปเบิกอีกสักกล่องก็ได้
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด พอตีตัวนี้หน่อย
ไม่ว่าง
ไหนแล้ว เอา
น้องพลอยแลกไทเทเนียมได้แล้ว ไปน้องพลอยเจอตัวผีเด็กด้วยจะบอกให้ มีไทเทเนียมใช้แล้วครับพี่
ธนูอันนี้ก็โกงอยู่นะ damage ห้าสิบกว่า ที่ test มาละ damage ห้าสิบนะครับ แต่โคตรกาก เอาพี่ไปดาวรัดกัน
พี่เพชรมีดาวอะไรเหรออย่าเพิ่งไปดาวรับมานอนก่อน
พี่ขอกางเกงหน่อยดิกางเกงอะไรก็ได้อะ
ห้องอะตอมมี
ขอแค่เป็นกางเกงก็พอ
ห้องอะตอม
แต่ไม่ใช่กางเกงหนังนะ
นี่ไงกางเกง
เกงยังไม่อยาก
กางเกงทางแดงปะล่ะ
ถ้าจะเอากางเกงทองแดงขึ้น
ซ่อมไม่ขนด้วยนะ
อะไรนะ
ซ่อมด้วยนะมันหลอดแดง
ได้
ดีไม่ฆ่าผมตาย น้องพลอยไปย่างปลาดีกว่า
พี่ไปละ แต่พี่ไปหารองเท้าความจริง <laughs> พี่งง
ใครเปิดประตูห้องเบียนวาไว้
พี่เหลือรองเท้าแต่ว่ารองเท้า
ถามว่าใครเปิดประตูห้องเบียนวาไว้
พี่ไม่เปิด พี่หารองเท้าพอน้องเลออกเดินทางอะนะ
ใครปิดประตูห้องเบียนวาด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมันขโมยของน้องพลอยกินหมด
ยิงหยองคือใครอ่ะ
เดี๋ยวมันขโมยกินของน้องพลอย
อ๋อเดี๋ยวปลา นั่นเลยพี่ไม่ถือสถานะนั้นนะสถานะแย่งสถานะการการแย่งปลา
การการแย่งปลาคืออะไร
ทำไมเขาไม่เอาลูกปั้นขึ้นมาข้างบน
ก็ใช่ไงทำไมไม่เอาขึ้นมาข้างบน
แล้วใครเอาไปวาง
ฉันเอง
<laughs>
ทำไมทำไมไม่เอาขึ้นมาข้างบน
แล้วทำไมว่าแล้วทำไมไม่ว่าตัวเอง
ไม่อะไม่รู้อะ พี่เพชรมาช่วยกันปลูกผักอยู่นี้เลย ไปหน้าบ้านดีกว่านานๆทีจะมาหน้าบ้าน
ไอ้วอยพี่พี่ย้ายรถไฟแล้วนะ แต่ว่าหาไม่เจอหรอก
ย้ายไปไหนหรอ
จะไปปีนหลังคาบ้านพี่
ฮะ
ไม่บอกหรอก
อ๋อ อยู่บนห้องเบียนวาสินะ
ใช่บนหลังคาเลย
ทำไมถึงรู้รู้ปะ
แอบปีนด้วย
ชะเง้อ
เออหา โอ้ย พี่ไปดาวรัดได้ยังอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ควรไปปะ
หึ
อยากได้รองเท้าสักอันหนึ่ง
ไอเพชรไปไหนอะ
อยากได้หนัง
เฮ้ยเพชรว่างปออยู่ไหน
พลอยมีหนังบ้างไหมอ่ะ
มี สองอัน และในตัวก็อีก ไม่ในกล่องมีสามสี่อัน เผาแร่ห้องใครอะ
ตอนแรกข้างล่าง
อ๋อ พี่เพชรว่างปออยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
มาดูดิ
ของเต็มตัวเลยอะ
พี่เพชรมาช่วยกันปลูกผักเดี๋ยวนี้เลย
แป๊บนึง
พี่เพชรบ้างพอพี่เพชรว่าน้องเลไปยัง
ไปแล้ว
ยัง
ไปแล้ว โอเคเถอะ พี่ไปก่อนนะ
อย่าเพิ่งไป
เปล่าไปข้างล่าง
มานี่เลย มานี่เดี๋ยวนี้
ทำอาหารก่อนเดี๋ยว
อย่าเพิ่งทำ มานี่เร็ว
ไม่หรอ
ช่วยเดี๋ยวนี้เลย
เอ้ย ใจร้ายใจร้าย
ช่วยปลูกผักเดี๋ยวนี้เลย
ใจร้ายตีแล้ว
อ่ะ ทุบอันนี้เลยพี่เพชรทุบผักอันนี้ ทุบอีกแล้วก็เก็บ
ไม่เกี่ยวละ เดี๋ยวเป่าเต็ม
เก็บ
เดี๋ยวเป่าเต็ม
ช่วยกันปลูก ก็เก็บแล้วก็ปลูก ช่วยกันทำอาหารเดี๋ยวนี้เลย
แป๊บนึงพี่ทำอาหารอยู่
โอ้ไปแย่มาก